ว่าฝันคืนวันที่หกค่ะ
ว่าฝัน
เรามาย่ำสี่เทือ
อืม
เจ็ดสองสามลบหาสิบสองเราให้เราบอกว่ามึงอย่าหลงเด้อคือว่ามาเลยในความฝันเสียงผู้ชายมึงอย่าหลงเด้อเจ็ดร้อยยี่สิบสามลบหาสิบสองได้เท่าใดก็เท่านั้นระวังสิ
อืม บวกลบเป็นเท่าไหร่
ลบแล้วก็ได้หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
ใช่ แต่ที่นี่มาของจ้องก็คือว่าแม่หนูมาจุดธูปแล้วว่ามันหาซื้อบ่ได้ทันสิเปลี่ยนโต๊ะใหม่ก็ให้มาบอกแน่
ถูกเลย ครับ อ๋อ
แม่แล้วก็บอกว่าของเก่าๆนั่นดีเมิด
เขาดี
ก็ซื้อโต๊ะเก่านำแมนค่ะ
ซื้อตัวไหนบ้าง
ก็ซื้อสามแปดแล้วก็เจ็ดสองเพราะว่าไม่เห็นรอบแรกนะไม่ได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็หนึ่งเจ็ดสอง
สามแปด อืม
แมนค่ะ
ถูก ถูกทั้งล่างทั้งบน
แมนแต่ว่าอันงวดบางนึงที่ว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสามหนูบ่ได้ถือตรงก็ซื้อเอาแบบนั้นเลยก็เรามาเย็นอันมาเน้นไหม
อืม
แมน
เห็นบอกว่าได้เยอะเป็นแสน
บออันนั้นหนูขอแก้ข่าวเดี๋ยวบอมื้อนั้นมีคนเราเมาเราออกขึ้นมาหนูบ่ได้ถึงแสนแต่ว่าหนูกะพอได้แต่บ่แต่บ่ได้ถึงสี่แสนแต่ก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ พอได้พอได้ อ๋อ
ขอแก้ข่าวค่ะ
ได้เยอะ
แต่บ่ได้สี่แสนหนูขอแก้ข่าวตรงนี้
เป็นแสนอยู่
เพราะว่าหนูกับโพนาเฟหนูคือกันว่าหนูบ่ได้ถึงสี่แสนเด้อหนูเห็นหนูก็ตกใจเพราะว่าคนเขาส่งมาให้หนูหลายสินะ
ครับ งวดนี้ ได้ยัง
ยังไม่ได้ฝันเพราะว่าหนูต้องมาแก้บนให้แกก่อน
อันนี้ อันนี้แก้ อันนี้จะลำลำแก้บอลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูมาบอกว่าให้มาเน้นมาย่ำในความฝันหนู
ลำยังไง ครับ
ถ้าหนูได้ตรงๆหนูสิแต่งตัวงามๆคือนางอัปสราแล้วก็บ้านบ้านไทยนี่มาให้เรา ซึ่งเราก็เขาไปบอกหนูแม้ว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสามหนูก็บ่คิดว่าเราสิมาบอกหวยเนาะ
อ่า
แมนค่ะ
อันนี้นางรำมากี่คนวันนี้
ห้าคนค่ะ
ห้าคนมาจากที่บ้าน
ที่บ้านหมดเลยแล้วก็ถือหมดทุกคนนำ
อืม
แมนค่ะ
หมดทุกหมดทุกคนเลย
งั้นหนูก็ถือหมดทุกคนเพราะว่าก็แม่เราเอาความฝัน
อืม
ก็มาจุดแมนเพราะว่ามันบ่ได้ออกหนึ่งเจ็ดหกแม่นบ่แล้วก็แต่บ่มีผู้ใดซื้อเลขฝันหนูเด้
ครับ
ก็ซื้อแค่บ่กี่คนแต่ว่าคนทางอื่นนั่นเพิ่นถือหลายเพิ่นก็ร่วมสมทบบุญนำ
อ๋อ
มาเฮ็ดงานไทยแมนค่ะ แมนเขาโทรมาหาหนูแบบหาหนูในเฟซในหยังเขาก็ร่วมทำบุญนำจังซี่แหมค่ะ
ครับผม
แมนค่ะ งวดนี้หนูบ่ทันได้ฝัน
อืม
ถ้าฝันมาบอกให้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
เอาอย่าลืมบอกนะเด้อ
ค่ะ
เขาจะได้ถูกน้ำมีหลายเอาขอ
เออ จะได้ถูกนะเวลา
ขอชื่อนามสกุลที่บ้านเลยบ้านหน่อยครับ
ชื่อนันทยาน้ำโคดค่ะ อยู่บ้านหนองบัวบาน
นันนันทยา นามโพธ
ค่ะ
นามโพธ
นามโคด
นามโคตร
นามโคด
นามนาม นามโคตรอายุเท่าไหร่กัน
นาม อายุสามสิบค่ะ
สามสิบปีบ้าน
บ้านหนองบัวบาน
บ้านหนองบัวบาน
ตำบลหนองบัวบานอยู่ติดกับหนทางใหญ่สี
อ๋อ
บ้านเลขที่ครับ
ค่ะ หนึ่งสี่เก้า
ว่าเสียบัตรเลขที่ไปซื้อวะ
หนึ่งหนึ่งสี่เก้า
บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้า
โอ้ย บ้านเลขที่ได้ยังหนึ่งสี่เก้าเนาะ
บ้านเลขที่หนึ่งสี่เก้า
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะนะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ก็มี ชาวบ้านนะครับกำลังจะเริ่มจะทยอยกลับเลยนะครับเพราะว่าพิธีการตั้งศาลที่หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับส่วนหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้ก็คือนี่นะครับคุณผู้ชมทางด้านนี้ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ทางด้านทิศทิศเหนือนะครับทิศเหนือก็มีสิบหกกับห้าสิบนะครับสิบหกกับห้าสิบนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เด้อเดี๋ยวเรามาถ่ายทางด้านทิศใต้ให้เด้อ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศสดๆกันตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับหลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้ที่ให้โชคถูกกันมาแล้วทั้งหมดสิบสี่งวดนะครับคุณผู้ชมต่อไปงวดที่สิบห้าเด้อ งวดที่สิบห้าครับ สาธุสาธุนะครับ ผมไลฟ์สดตอนแรกๆนี้ก็ขาดตอนไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่า อ่าเปิดให้นางลำเขาได้ลำนะครับให้นางลำเขาได้ลำเพราะว่าถ้าผมถ่ายไปมันก็ติดลิขสิทธิ์เนาะ ติดลิขสิทธิ์ผมก็เลยยุตินะครับการไลฟ์สด ไปก่อนนะครับแล้วก็มาไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะครับให้คุณผู้ชมนะครับชมบรรยากาศตอนที่เขาเดินทางกลับบ้านแล้วกันนะครับ เนาะ ครับผม ทางนู้นก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่สปอศรีขอรภูมิแล้วก็ หนองจอกนะครับมาอำนวยความสะดวกให้กับ อ่าประชาพี่น้องประชาชนนะครับที่ อ่าเดินทางนะครับมาขอโชคกันนะครับที่หลักกิโลดวงวิญญาณเฮี้ยนแห่งนี้นะครับ เนาะก็มีพี่น้องนะครับ ที่ถูกหวยรวยเบอร์กันได้เดินทางมาแก้บนกันหลาย หลายคนนะครับที่ร่ำรวยกันจากตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อนะครับความเชื่อส่วนบุคคล เนาะ ก็โปรดใช้นะครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมกันแล้วกันนะครับดูหลักกิโลอีกสักนิดหนึ่งนะครับผมพูดยังไม่จบเนาะนี่นี่ทางด้านทิศ ทิศใต้นะครับทางด้านทิศใต้นะครับยังเหลืออะไรลุงนี่ทางด้านทิศใต้นี่มีเลขอะไรบ้างเนาะนี่
นี่ นี่หนึ่งแปดนะครับเนี่ยแต่
มีหนึ่งแปด
เออเจ็ดสองมันไปแล้วเจ็ดหนึ่งก็ไปแล้ว
เจ็ดสองออกไปแล้วอ๋อ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็ออกแล้วไง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็ออกแล้ว
ตอนนี้ก็ออกก็มันออกเจ็ดสองไงก็สามเจ็ดสอง
อ๋อ ครับ
อ่านี่นี่คือ
แต่แต่แต่งวดนี้ชอบตัวไหนงวดนี้งวดนี้เลยชอบตรงตรงไหนตรงไหนของหลักกิโลนี่ชอบ
งวด ตามตามที่เขา
ชอบเลขไหน
ตามที่เขามองมองกันเขาก็มองด้านทางทิศตะวันออกนะครับเลขสองศูนย์
อ่ะ ครับ มองทางด้านทิศตะวันออก
นั่นก็คือประชาชนที่เขามอง
อ๋อที่เขามองกัน
ครับตรงตรงหน้าอกครุฑ
หน้าอกครุฑหน้าอกครุฑ
ใช่
เหรอ
ใช่สองศูนย์เจ็ดเก้าสองศูนย์เจ็ดเก้า
ไหนตรงไหนเนาะ ตรงนี้เลย
ครับ
อ๋อตรงหน้าอกครุฑเลย
ครับ เพราะมันเป็นทางชลทางหลวงชนบทเลขสี่ตัวสองศูนย์เจ็ดเก้าเนี่ย
สองศูนย์เจ็ดเก้า
ทางหลวงชนบทเนี่ย
เลขที่ชอบ
ครับ
นี่นี่คือ นี่เลย
ครับเนี่ยหลักกิโลที่ ยี่สิบเจ็ดเนี่ย
อ๋อ อ่าถ้าสองตัวล่ะถ้าสองตัวนี่ชอบตัวไหนถ้าสองตัว
เขาชอบข้างหน้าเพราะยังไม่เคยมาครับ
นี่เลยตัวนี้เลยดูมือดูมือเอาดูมืออีกดูมืออีกครั้ง นี่ตรงนี้เลยโอ้นี่ชอบตรงนี้เลย
ครับ
ตรงไหน
เออนี่
เพราะเพราะเพราะเจ็ดเก้า
สองศูนย์นี่พระท่านออก
สองศูนย์ยังไม่ทันออก
สองศูนย์ยังพระท่านออก
ยังไม่ทันออก เออ
ครับแต่เจ็ดเก้าออกเลขสองตัวมันผ่านมาสองสามงวดแล้วเจ็ดเก้า
ออกไปแล้ว ออกอีกก็ได้
อ๋อ
อ่านั่นก็เป็นไปได้เสมอครับอยู่ที่
เพราะว่าสามแปดแปดสามเนี่ยมันยังออกซ้ำเลย
อืมยังออกใช่ไหม
ครับ แปดสามยังมาสามแปดอีก
เจ็ดสามแปด
เออ
ครับ
เออเก้าเจ็ดก็ออกแล้วใช่ไหม
อย่าลืมศูนย์เจ็ดด้วยนะ
ครับถูกต้องเลย
เออ
เออถูกต้องเลย
ครับเนี่ย
เจ็ด
ครับ
เจ็ดจะลืมด้วย
<laughs> อ๋อ
ไม่แน่
แต่ชอบตัวนี้เลย
ครับเห็นชาวบ้านเขาเล็งกัน
เล็งกัน
เขาเล็งกันอย่างนั้น
เล่นกัน
อ๋อเล็งที่
ก่อนมันออก
ครับ
สองเจ็ดสองสองเจ็ดฝั่งนู้น
ครับ
ครับ
ไม่แน่นะอาจจะ
ครับ
ออกฝั่งนี้นี่
เพราะ
ออกจากฟอฝั่งนี้อ๋อครับ
คือ คือตอนแรกมีคนมามาแล้วก็มาเห็นว่าเขาฝนตกสองสามวันเนี่ยเขายืนตากฝนอยู่ไม่มีบ้านอยู่
อ๋อ อ๋อ
เขาก็เลยว่าเขาก็เลยเอาร่มสีแดงเนี่ยมากางให้เนี่ย และนี่ร่มสีแดงเนี่ยมันเหลือแต่ซากซาก
อ๋อ
เหลือแต่ซากแล้วเอาใครอยาก
ของร่ม
อ๋อ
ถวายไป
อ่าตอนนี้พอผลสุดท้ายมาเขาก็เลยไปบนว่าเขาจะสร้างบ้านให้น้องบัวบานเขามาเนี่ย
อ๋อ
พอน้องบัวบานเขาเขาได้เขาก็ซื้อบ้านมาเนี่ยซื้อสารมาให้อ่ะ
อ๋อ ว่า
แล้วก็เอาคนมา มารำถวายอ่ะนางอับสรเนี่ย
อ๋อ
เพราะเพราะเขาถูกทั้งบ้าน
เขาถูกทั้งหมู่บ้านเลย
ถูกทั้งบ้านครับ
โอ้
ถ้าใครถ้าใครฟังในนักจัดรายการก็จะรู้เองดอกครับ
อ๋อครับ
ที่เขาบอกบอกกันมาเนี่ย
อืม
เขาก็เลยซื้อมาถวายคือเจ้าของคือนายจันกับนายศก
ถวาย
ครับ
มีสองกัน
นายเจ้าของที่นี่
เป็น
เจ้าของที่
ชื่อนายหยังเกาะ
ไม่ใช่เจ้าของที่คือหมายความว่าเขาจะมาอาศัยอยู่ด้วยนะ
อ๋อแล้วเล่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาเล่าเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
เขาเขาบอกว่าไงนะชื่ออะไรนะ
คือ ชื่อเมื่อกี้นี้ที่บอกให้ชื่อชื่อนายจันที่เขามาเข้าทรงนะ
ครับ
พอทางนี้ก็ไม่เคยรู้จักเขาดอก
อืม
เขาบอกชื่อนายจันกับนายศกเนี่ย
นายจันกับนายสุข
มา นั่นแหละมาอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันอ๋อ
ครับเขาอยู่ด้วยกันเขา
นายจันกับนายสุข
ครับ
บ้านเลขที่เหรอครับมาจาก
นี่ บ้านเลขที่เจ็ดสิบห้าครับหมู่ที่สิบสองบึงขวางเนี่ยครับ
หมู่ที่สิบสองอ๋อ
บึงขวางตำบลคาละแมะ
บ้านเลขที่ของใครครับ
ก็ไม่บ้านคือบ้านเลขที่นี้เขา ร่างเขาทรงเขาพูดมาเองครับ
พูดมาเองคือบ้านเลขที่ของศาล
ใช่ใช่บ้านเลขที่ของศาล
ห้าสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดห้าครับ
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าหมู่ที่สิบสอง
ครับ
แล้วบ้านบึงขวางตำบลคาละแมะ
ครับ
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์แหละครับพอต่างคนต่างมาไม่ลบหลู่ไม่ได้ลงมากราบมาไหว้ก็ได้โชคกลับไปครับ
อืม ครับ
บางคนก็ไปนอนฝันได้
อ๋อ
อ
อ๋
ื
อ
ม
มันมันความเป็นมามันเป็นอย่างนี้
อืม
แต่งวดนี้เป็นงวดที่สิบห้าแล้วนะ
งวดที่สิบห้าแล้ว
<laughs> งวดที่สิบห้าแล้วที่เขาถูกกันติดต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
อ่างวดที่สิบห้าครับ อ๋อครับครับ
แล้ว